จ่ายแล้วปราทัสออกรัวๆเปลี่ยนเป็นสิบสวย ขออะไรก็ได้อย่างนี้สิถึงจะน่ารักเจแถวแรกเอ้าเจแถวแรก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  ไม่มาวะเจแถวแรกรออยู่เพื่อรักอืไม่มา อืมมันน่าเจ็บใจซะเหลือเกินเฮ้ยเหลืออีกบาทเดียวจ่ายเฮียหน่อยเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยจ่ายเฮียหน่อยเหลือบาทเดียวเพื่อนเฮียจะเท่าทุนไม่ใช่เท่าทุนเฮียจะหนึ่งเท่าตัวจ่ายเฮียหน่อย โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคนมาวันนี้อยู่กับไอ้เจ้าแปะของเราอีกตามเคยหลังจากที่วันนี้เราไปเล่นเกมไหนมาก็ไม่เห็นจะแตกสักเกมข้อเซ็งก็เลยมา หาแปะให้แปะปลอบใจหน่อยละกันจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับจะได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สาม มา แปะทุน สามพัน จ่ายหน่อยละกันเพื่อน ไม่ได้แตกเกมอื่นเลยหวังมาพึ่งหนีร้อนมาพึ่งเย็นกับแปะนะทุกคนนะ แปะ อย่าใจร้ายใจดำกับเฮียเลยเพื่อน เออวันนี้เล่นเบาๆพอทุกคน วันนี้เล่นตามสูตรเบาๆพอ เบาก่อนโอเคสวยงามสิบสอง อือ เอา ลอส ลอสยูลอสยูเฮ้ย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 อะไรวะโอ้โหเด้งเฉย เด้งอย่างนี้สวยแล้ว อยู่ดีๆเกมก็เด้งเออเวรกรรมเวรซ้ำกรรมซัด อ้ายสิบสองแล้วอ้ายสิบสองแล้วอ้าย เออเปิดประเดิมไปสิบสองคูณสิบสี่ let's go อยู่ดีเกมก็เด้งเฉยงงเหมือนกัน จ่ายสวยปาทัสปาทัสไปลงแถวแรกเฉยเลย วู้เซ็งจัดไปรางมันก็ตัวสองร้อยห้าสิบสองบาททุกคน อุ้ยจ่ายเจมาสวย มันจ่ายเบาๆยังไงอยู่นะแปะนะเองจะจ่ายเบาๆยังไงอยู่นะเพื่อน อืมไม่จ่ายแล้วว่าวล้วนเลยทีนี้เอา เซลนี้เซลหน่อยว่าวล้วนเลยเอา โอ้โห กูอย่างชอบมึงจริงๆเลยปาทัสเต็มระบบไปสวยงาม อ่ะ สวยครับตับตักเรื่องอยู่หมายเลขหมายเลขไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแต่ก็ได้เล่นอยู่จัดไปรางวัลก็ตัวสามร้อยสามสิบหกบาทไอแปะนี่เฮียคาดหวังทุกไม้อะบอกไว้ก่อน <laughs> ต้องคาดหวังว่าทุกไม้ได้แปะนะทุกคน ไม่คาดหวังไม่ได้จริงๆว่ะ เออเคแถวแรกมา จะเอาไวส์ จะเอาไวส์ scatter แตกในปะล่ะมาเช้ามาเร็วมาเหมือนกันนะเออจ่ายเคไปก่อนโอเคเปลี่ยนสวยๆเพื่อนโอ้โหเปลี่ยนเป็นสิบไม่สวยจัดเลยนะ เปลี่ยนเป็นสิบนี่ยากจัดจัดเฮียบอกไว้ก่อน แต่ว่าสำหรับ scatter แตกในสำหรับแปะนี่เฮียก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะทุกคนมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะเอารอบหมุนมาเยอะมันชอบมาว่าวไอ้แปะ จ่าย J มา โอเค K A เต็มระบบเปลี่ยนเป็น J ให้ตายเถอะซาร่ามันยากซะเหลือเกินนะเปลี่ยนเป็น J นะมันไกลโพ้น โอ้มันไกลโพ้นซะเหลือเกิน จัดไปที่รางวัลกันสี่ร้อยหกบาท วันนี้ถือว่าแปะหมุนง่ายนะทุกคน หรือเปล่าขอลองอีกรอบนึงว่าแปะหมุนง่ายจริงหรือเปล่า ถ้าแปะหมุนง่ายเนี่ยตาต่อไปตาแรกๆมันจะแจกแต่ตาหลังๆมันไม่ค่อยจะแจกเท่าไหร่ ต้องดูก่อนว่ามันหมุนง่ายหรือหมุนยาก อ่าหน่วงละตานี้หน่วงโอเคแดก โอเคแดก เดี๋ยวอีกทีนึงรู้เลยว่าหมุนง่ายหมุนยากนะ สังเกตถ้ามันหน่วงอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะไม่ได้ น้อยนะที่ได้เนี่ยเนี่ยอะไรกระตุกอย่างเงี้ยกระตุกเงี้ยทีต่อไปเนี่ยเสียวละ เฮียบอกเลยว่าทีต่อไปนี่มีเสียว ไม่เสียวข้างล่างก็เสียวข้างบนทุกคน เฮียบอกเลย อ้าว ได้เล่นอยู่อ่ะ วันนี้ของมาบอกบอกพอสิบสองคูณสิบสี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันหน่วงอ่ะมันหน่วงอ่ะมันหน่วงอย่างเงี้ยไม่ควรสมควรไปต่อนะไม่สมควรไปต่อไม่เชื่อเดี๋ยวเฮียลองให้ดูอ่ะ อ้าวรอดตานี้ถือว่ารอดถ้าไปอีกทีนึงอะแตก ถ้าหน่วงหน่วงเนี่ยไม่สมควรไปต่ออาจจะพ้นรอบแรกแต่รอบต่อไปไม่พ้นแน่นอนเฮียบอกไว้ก่อน ชิงฉับอ๋อโหปลาทองปลาบูปลาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย จะเอาชิงฉับเฮ้ย เออจ่ายสิบเต็มระบบปลาทัดสวยงามอ้าวเปลี่ยนเป็นวายอ้าว เออบางเฉียบ แต่ก็ได้อยู่บางเฉียบแต่ก็ได้อยู่ บางไปหน่อยวายมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะทุกคน ไหลไปเมกะไปไหลไปลูกพ่อจัดไปที่รางวัลก็โตระดับซื้อเปิดห้าร้อยแปดสิบแปดบาท อืม เอ้ยว้าวเกินหรือเปล่าเพื่อน โอเคจ่าย เจ เค สวยงามถ้าดอกนี้ได้สักพันนะคุ้มทุกคนถ้ารวมออกมาพันหนึ่งคุ้มเพราะว่าเราเพิ่งเสียไม้นั้นไปนะ จัดไปก้อนโตสองร้อยยี่สิบสี่เราเสียไปไม้หนึ่งไง ถ้ารวมออกมาพันโอเคตานี้คุ้มนะ อืมคุ้มเพราะเราได้ไม้นั้นคืนไงไม้ที่เราเสียจ่าย J ไป K มาไหมพ่อ K มาสวยปลาบูแถวแรก อุ้ยปลาบูไปลงแถวสามเฉย ปลาบูไปลงแถวสามเฉยเอาปลาบูเอาเอาปลาบูเอาเอาเอาโอ้เองไปลงอะไรแถวสามรัวๆวะนะ <laughs> เองคือมามักแถวสามแทนเนาะ เองคือมามักแถวสามแทนเนาะจัดมารางวัลก็ตัวสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอ้เกินไป เองก็มักแถวสามแทนเนาะปลาบูทองเอ้ยใหญ่ลูกเอ้ย หวายอืมปลาทัด อยากได้ปลาทัดมากกว่าสิบปะเจแถวสามเปลี่ยนเจโอเอว่ะ เอไม่สวยเอไม่สวยเท่าไรอะเอไม่สวยเท่าไร อืม ขออีกสักหน่อยแล้วกันเพื่อ โอ้ยถ้าปลาทองปลาบูปลาบูทองเฮียลงแบบ ลงแบบแถวแรกนี่คือแบบสวยงามนะมันคือปลาหมักแถวสามนะ เนี่ยกับเข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> จะพูดภาษาอีสานเป็นภาษาอะไรหรอ <laughs> ไป โอเคสวยงามเพื่อลักซ์ ข้างบนขอสวยๆหน่อยเพื่อลักซ์ เอ้ยโอ้ยเลยอยู่ ถือว่าวันนี้แปะหมุนง่ายอยู่นะทุกคนสำหรับใครที่อยากลองก็มาเข้ามาเฮียว่า work อยู่วันนี้สำหรับแปะ work work เลยแหละ work เลยแหละสำหรับแปะนะ แต่จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะดวงใครดวงมันทุกคนอยู่ในช่วงเวลาด้วย ปาทัสโอ้ยอยากได้ปาทัสแถวสองยังเลยไม่มา อยากได้ปาทัสแถวสองจังเลย โอ้ยดอกนี้วาวแท้ เจเต็มระบบ Y สวยๆเพื่อนเปลี่ยนเป็นโอ้โหปลาบูทองกูจะได้ไหมล่า Y อย่างเงี้ย Y ปลาบูเงี้ย โอ้ยตานี้มันว่าวหลายแท้ โอ้ยคือมาว่าวหลายเดินตานี้นะ โอ้ยแปะนอนก็ไม่นอนนะคือแบบมาล้อหลอกล้อล้อเล่นกันนะเอ้ยมือขาดทุนมะเนี่ยตาเนี้ยใจเปลี่ยนเป็นสวยๆเป็นเคว่ะแต่สองไม่กระดิกโทษที เอ้ยตานี้จะเจ๊งนะเนี่ยทุกคน อ่ะเจ๊งจริงด้วยเนี่ยเอาโอ้ยแต่เต็มระบบมาดอกนี้ไม่เจ๊งแล้วว่ะซองแดงมาไหมพ่อไม่มา กำไรเท่าเดิมกูหมุนมาทำใหม่อยู่นะเฮ้ย จัดไปก้อนโตสองร้อยเก้าสิบสี่บาทตานี้ไม่จ่ายเลยว่ะ เฮ้ยเองมันจะเกินไปหรือเปล่า เองมันจะเกินไปหรือเปล่า หารายจ่ายแป๊บ มาซื้ออีกรอบนึงอะ อีกสักรอบนึงอะ แต่จริงๆแล้วได้กำไรพันหนึ่งนี่ไม่ควรซื้อต่อนะทุกคนควรถอยได้นะแต่ว่าวันนี้แปะมันหมุนง่ายไง แต่ง่ายก็แดกเหมือนกันเนี่ยง่ายก็แดกเหมือนกันนะเนี่ยเอา อย่าเล่นกับมันนะเอา เพราะมันจะเริ่มตบหัวแล้วลูบหลังเราละตอนเนี้ย เริ่มตบหัวแล้วลูบหลังเราละตอนนี้ทุกคน โอ้โอเคใช้ได้อยู่ตอนนี้ใช้ได้อยู่ โอ้ยหน่วงแปลกๆหน่วงแปลกๆคือมาเสี่ยวแท้แล้ว หยุดหยุดหยุดโอ้ยหน่วงกระตุกด้วยโอ้ยชีวิต เกือบเล่นกูแล้วเกือบเล่นกูแล้วเกือบเล่นกูแล้วแปลกเกือบเล่นกูแล้ว เบรกสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดเป่าหลักสลดสลดหายแต่แต่ยังแฟกแวบแวบแดบเนี่ยตายอืมสิบสองคูณสิบหกไป จะตาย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 พังอืมเป็นไงมุกเฮียแม่งสุดยอดปะล่ะ สายดำน้ำอ่ะ จ่ายประทัดไปก่อน ประทานเถิด จ่ายดอกแรกถือว่าสวยทุกคน อืม ถ้ามันจ่ายรอบแรกนี้ถือว่างาม งามมันจะโซภาซะเหลือเกิน อื้อปาทัดแถวสามโอเคสวย สวยสวยเอมันต้องสวย สังเกตถ้ามันจ่ายจ่ายดอกแรกมาถึงหมุนปุ๊บจ่ายเลยอะดอกไม่มีคำว่าขาดทุนนะทุกคนตานั้นไม่มีคำว่าถอดขาดทุนแน่นอน สวยงามจัดไปที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์เก้าร้อยสี่บาทถ้าจ่ายดอกแรกดอกแรกเปิดหัวมาจ่ายเลยอะไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนเฮีย confirm รับประกันเคแถวสามเพื่อนรัก ไม่มา อุ้ยชิงฉาบโอ้ยอยากเล่นจังเลยอ่ะ อ่ะจ่ายสิบปราทัส ซองแดงกับปราทัส ปราทัสโอ้โหกูเรียกมึงขนาดนี้มึงยังไม่บายกับเพื่อนปราทัสเออเคแถวแรกไปเออมันต้องอย่างนั้นเพื่อนปราทัสโอ้โหปราทัสแถวสองไม่มีมีแต่ชิงฉับไอเวเด้ย อุ้ยเนาะ ก็คือเรียกขนาดนี้แล้วก็ต้อง ก็ต้องมาแล้วล่ะนะจัดไปเงินรางวัลเมกาสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทเออสวยงามตามท้องเรื่อง อืบโอ้เหมือนจะว่าวล้วนทุกคนเหมือนจะไม่จ่ายแล้วปราทัสออกรัวๆเปลี่ยนเป็นสิบสวย ขออะไรก็ได้อย่างนี้สิถึงจะน่ารักเจแถวแรกเอ้าเจแถวแรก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  ไม่มาวะเจแถวแรกรออยู่เพื่อรักอือไม่มา อืมมันน่าเจ็บใจซะเหลือเกินเฮ้ยเหลืออีกบาทเดียวจ่ายเฮียหน่อยเว้ยเฮ้ย โอ้ยจ่ายเฮียหน่อยเหลือบาทเดียวเพื่อนเฮียจะเท่าทุนไม่ใช่เท่าทุนเฮียจะหนึ่งเท่าตัวจ่ายเฮียหน่อยจัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์หนึ่งพันสองร้อย อีกดอกหนึ่งเพื่อนขออีกบาทหนึ่งอะเออแค่นั้นแหละจบ เออแล้วแต่เองละจะว่าวอะไรก็เรื่องของเองละอ้าวจ่ายซองแดงมาต่อเป็นเจโอเป็นกบอบอบกบอบอบแถวแรก ไม่มากบอบอบมาไหม ไม่มี มาหน่อยกบอบอบโอ้โหกบสี่ห้าตัวโอ้โหมึงลงแถวสี่หมดเลยกบ <laughs> ถ้าได้กบดอกนี้เฮียบอกเลยว่าเหยียบแปดพันทุกคน เหยียบเกือบแปดพันจัดไปเงินรางวัลก็โตสามร้อยสี่บาท พอเลิก จัดมาเงินรางวัลรวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทสวยงามสำหรับแปะ เวลานี้ประมาณประมาณเฮียปั่นไป สิบสอง นาที ก็ตอนแรกก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนิดๆบ่ายโมงเกือบบ่ายโมงครึ่งทุกคนก็สำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม Lucky Time ก็เตรียมตัวได้เลยนะ แปะหมุนง่ายจัดวันนี้เฮียบอกไว้ก่อน ก็ก็วันนี้โอเค วันนี้เฮียพาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้แปะปั่นง่ายๆ หมุนชิวๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคน ก็สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเฮียได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น เนี่ย